สวัสดีครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปให้แล้วกัน
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน เดี๋ยว วันนี้มาเยี่ยมพลายติงลี่กับ พี่อ้วน ควานอ้วนนะครับ ควานชื่ออ้วน แต่ตัวไม่อ้วน
อ้วนไปไม่ได้หรอกช่วงนี้
อืม
ทำไมมันไม่ไปกินอยู่ร่มนี่เยอะ
ก็เอาไว้ที่แดดมันก็กินอยู่แดดเยอะ
ลองดูนะนี่
ฮะ
เดี๋ยวให้มันเข้าร่มดีกว่า
ตก ตกมันบ้างไหมตัวนี้
ทางกระโดดมานั่งเสียวๆอ่ะ
ดื้อไหม
เวลาคนเดินเข้ามามันชอบตกตกใจเราอาจจะของก็ตกใจเหมือนกันแหละเนาะ
<laughs> พายติงลี่เวลาคนเข้ามาใกล้ๆเขาจะเอางวง ตบพื้นแล้วมันดังป้องนะครับ
เออถ้าว่ามันตบมือมัน
คือสัญชาตญาณของควานก็เวลาช้าง
มันไม่เป็นไรถ้าตบมือใช้ได้อยู่
ถ้าตบมือแล้วคือ
ไอ้นี่นะ
เขาโอเค
โอเค
แต่ถ้าไม่ตบมือล่ะ
เฮ้ย
ไม่ได้
มันได้กินอ้อยแล้วมันก็แล้วมันมาทำใส่ล็อกอันนี้
เนาะ
ถ้ามันได้กินแล้วก็แล้ว
เขาเขาถนัดเรื่องกินบ่
มันกินมาก
ถนัดเรื่องกินนะ เอฟ ซีก็คือ
มากๆเลยแหละ
ถ้ามีให้กินนี่ก็คือ ไม่ดื้อ
ไม่เป็นไรเลยแหละ
ไม่เป็นไร แล้วขี่ไปไหนมาไหนได้สบาย
ได้เอาไปส่ง
ได้ แต่ต้องมีสูตรไหมมีสูตรไหม
มี
ตัวนี้ถ้าขี่ไปไหนมาไหนนี่ยังไง ต้อง
ไปคนเดียวก็ถ้ามันไปก็ ไปถ้ามันไม่ไปก็กลับคืน
อ๋อ ถ้าฝืนไม่ได้
คืนไม่ได้
เป็นไรอ่ะ
สลัด
สลัดได้ป่ะ
สลัดนะ
บอก กลัวทำไม ตกมาข้างล่างตัว
ยังยังไม่เคยตก
อ๋อยังไม่เคยตก
โอ้รู้จังหวะแล้ว
รู้แล้ว <laughs> ก็คือ ถ้าไปตัวเดียว ถ้าเขาไม่ชอบเราต้องหยุด ก็หมายความว่า
เปลี่ยนเส้นทางใหม่
เปลี่ยนเส้นทางใหม่ ถ้าถ้าเส้นทางที่เขาไม่ไป
เปลี่ยนใหม่อีก
แต่ถ้า
ถ้ามีมอเตอร์ไซค์มากันแล้วแล้วจบของใครก็ช่าง
เป็นไรยังไง
รถใครมาก็ช่างถ้าว่าให้เขานำนำหน้าไปก็ได้เลย
อ๋อ ถ้ามีมอไซค์ขับไปก่อนไม่เป็นไรแต่ถ้าไปตัวเดียวโดโดนี่
อืม ขี่ตามไปเลย
ถ้าเขาแบบดูเงียบๆเขาก็ ไม่ไป
อยากขัดหน่อย
อยากอยากแบบอยากตามใจตัวเองหน่อย ถ้าเป็นภาษา ของคนเลี้ยงช้างเขาว่าขัด
นักมวยนักมวย
ขัดก็คือ ขัดใจ
ถ้าลงน้ำก็ไปสอง คนเดียวไม่ได้
อ๋อ เป็นไรเล่นน้ำแรงเหรอ
เล่นเลยนะ
เล่นแรง
ถอยถอย
นี่ฮะ เอฟซี
เดินเลย ไอ้ลมชูก็ไม่อยากอยู่
ช้างเพศผู้นี่
มันมัน มาทิ้งแต่เช้านี่เลยนี่
อ่า ต้องใส่ปลอกขานะครับ เพราะว่า หนึ่งทำให้ช้าง เคลื่อนไหวช้าลงนะครับ เพื่อความปลอดภัย
อาชูก็เริ่มใส่ตัว
เพื่อความปลอดภัยของ
อาชูก็ใส่แต่ตอน
ของควาญช้างนะครับ
กลางวัน
แต่ถ้าว่าช้างที่ เขาไว้เนื้อเชื่อใจกันนะครับ หรือว่าอยู่ในช่วงที่ แบบไม่เกเรเขาก็อาจจะไม่ใส่บางเชือกนะครับ ไม่ไม่ไม่ใช่ทุกเชือก แต่ส่วนมากแล้ว
เลี้ยงมาสามปีแล้วเคยใช้โปรที่นาอาชู
อ๋อ
เพิ่งใส่ มันก็ปกติเหมือนช้างธรรมดา
อืม
ถ้าเราไม่ใส่เออเชื่ออยู่
นี่สลัดแรงไหมเคยเคยโดนสลัดไหม
ยัง
ยัง
สลัดอยู่สลัดนิดเดียว
<laughs> รู้ อ๋อ แต่
ถ้าเบิ้ลเลย
แต่ไม่ดุ
ถ้าตกลงมาก็
ดุ
ไล่จับเอา
วิ่งหนีเหรอ
นี่
ถ้าตกลงจะตกลงพื้นเขาก็จะวิ่งหนีเรา
ตรงโลเอา
ชื่อว่าพลายบิลลี่ บิลลี่
ก็คือเริ่มมันเลย
อาอายุประมาณกี่ปีละ
อายุน่าจะเข้าสี่สิบปีได้แล้วมั้ง
ประมาณประมาณนะครับ เอฟ ซี เพราะว่า
อย่างมาก
ประมาณสี่สิบปี นะครับ
นี่แหละคงสุดสมัยรุ่นแรกเลยเลย
เนาะ
รุ่นแรก
แต่ก่อนเป็นช้างโชว์ป่ะ
จากชู
โชว์อะไรเป็นบ้าง
มันได้ทุกอย่างแล้ววะใครจะเคยให้มันทำ
คือ แต่ก่อนนะ ถ้าเราฝึกช้างให้เก่ง นะครับ เอฟ ซี มันเป็นปากท้องของของแต่ละ แต่ละ
คือส่วนใหญ่แล้วเราก็ไม่อยากสั่งไง
แต่ละ ความสามารถนะ บางทีปัจจุบันเขาไม่ไม่ไม่ต้องโชว์แล้วเนาะแบบ
นั่งยกขาอะไรมันก็ได้หมด
แค่ให้รู้เรื่องจูงให้เขาจับได้
แต่เราไม่เอาใจใส่เพราะว่ามัน
แต่ก่อนถ้าช้างใครโชว์เก่งก็จะได้เงินเดือนที่สูง
มันโตแล้ว
<coughs> ช้างใครมีความสามารถนะครับ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆนะครับ แต่ก่อนอาจจะ จ้างเขาฝึกเนาะพี่วัดเนาะ
ครับจ้าง
จ้างเขาฝึกเป็นท่าเป็นท่านะครับ แล้วก็เอาช้างไป ทำมาหากินนะครับ ไม่ใช่ว่า ใช้ช้างหนักนะ เอฟ ซี คนเราก็อยู่กับช้างก็ก็ต้องพึ่งพาเราก็ต้อง อ่าช้างยิ่งทำงาน เราก็ต้องยิ่งทำงานกับช้างนะ ไม่ใช่ว่า ทิ้งฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
ทางทำงานคนก็ได้เงิน
ก็ได้เงินเลี้ยงดูทั้งช้างทั้งคนทั้งครอบครัว
<laughs> ทางไม่ทำงานกับคนก็ไม่ได้เงิน
<laughs> แต่ช้างไม่ทำงานก็คนไม่ได้เงิน แล้วใครจะมาเลี้ยงอะเนาะ เราก็ต้องไปทำงานนะ เอฟ ซี นี่เป็นวัฏจักรของคนเลี้ยงช้าง นะครับ บางที่เขาก็จำเป็นต้องทำแบบนั้นแบบนี้ บางที่ก็ทำ อีกแบบหนึ่งนะ เอฟ ซี มันมันบอกไม่ถูกอะ แต่สมัยนี้เขาไม่ค่อย <coughs> ฝึกการแสดงฝึกอะไรแล้วเนาะ แต่ก็มีมีน้อย
ไม่ใช่เขา ทางสวนสัตว์เราห้ามตัวไม่ใช่หรอ
<coughs>
แต่ว่าเขาทำโดมว่าจะโชว์เขาไม่ให้โชว์ของสารคดี
อ๋อ คือแต่ก่อนนี่ ถ้าช้างใครมีความสามารถก็รายได้ก็จะดีหน่อยเนาะ
ได้เลยแหละ
ถ้าคนเลี้ยงเก่ง ก็เปิดโอกาสให้ตัวเองไปอยู่เมืองนอก พี่อ้นเคยไปอยู่ไหนบ้างประเทศอะไร
ญี่ปุ่นเกาหลี
นี่เกาหลีก็ไปบ่
นะ
เกาหลีหรือว่าจีน
จีนญี่ปุ่นก็ไป
เกาหลีไปไหม
ไป
โอ้ไปหลายประเทศนะ สนุกไหม
มันก็อย่างนี้แหละทำงานทั้งวันอย่างนี้เลย
อ๋อ
นั่งรอเก็บขี้ช้าง
นี่ไง เอฟ ซีเดี๋ยว
นั่งรอตรงที่ต้องเยี่ยวมันอยู่นั่นแหละ
ไปสัมภาษณ์
ทำอะไรมานั่ง
ไปสัมภาษณ์ของ
จะได้จบกัน
คนที่รับช่าง ต่างต่างประเทศ
ห้ามถึงพื้นขี้ช้างอ่ะ
ครับ
ถึงพื้นไม่ได้
แล้ว แล้วเอ่อไปไปญี่ปุ่นทำงานแบบไหนทำงาน
ญี่ปุ่นไปงานเอ็กซ์โป ไป
ไปอยู่สวนสัตว์บ่
ไปอยู่สวนสนุก
สวนสนุกอ๋อเป็นมาไออะไรนะ โรงละครสัตว์
เป็นโรง ละครไปงานเอ็กซ์โปมีทุกประเทศอะไร
อ๋อ พี่พี่อ้วนอยู่แผนกอะไรแผนกโชว์ช้าง
โชว์ช้าง
โชว์ช้างฝึกด้วยบ่หรือว่าเขาฝึกเรียบร้อยแล้ว
ก็ฝึกไปจากนี้เลย
ฝึกไปจากนี่
ฝึกเองเลย
เรา เราก็ไปกินเงินเดือน เงินดีไหมสมัยก่อนกี่ปีแล้วนี่
โอ้ไปได้หลายปีแล้วว่ายี่สิบกว่าปีแล้ววะ
ยี่สิบกว่าปีแล้ว เงิน ต้องต้องทำ
ไปตั้งแต่อายุ สิบหกปีอ่ะ
ไปตั้งแต่อายุสิบหกปีนะฮะ
แล้วก็ ยี่สิบปีไปอีก
ไปยี่สิบปีละ
ไม่ยี่อายุยี่สิบไปอีก
อ๋อไปอายุสิบหกแล้วก็ตอนอายุยี่สิบก็ไปอีก
สี่ปีไปครั้งหนึ่งอ่ะ
สี่ปีไปครั้งหนึ่ง สนุกไหมอยู่แบบนั้น
ก็สนุกอยู่
อีกแบบหนึ่ง
อีกแบบหนึ่ง อิสระ แต่พวกอาจารย์จอยมันไปทำเสียหมดแล้ว
แล้ว เดี๋ยวเดี๋ยว
พวกอาจารย์โกย
นี่นี่ ไอ
ชุดหลังนี่แหละเสียหมดเลย
<coughs> แล้วอย่างนี้นี่เงินเดือนเยอะไหมสมัยนั้น
สมัยนั้นก็เงินเดือนก็ ไม่เยอะหรอกหมื่นกว่า
หมื่นกว่าโอ้สมัย ผมอาจจะเด็กๆก็ได้นะ เอฟ ซี พี่อ้วนตอนนี้อายุเท่าไหร่ประมาณ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง ตอนที่เริ่มเริ่มเริ่มเดินทางไปต่างประเทศก็ตอนอายุสิบหกปี
ครับ
แล้วไปอันนี้ไปที่ไหนก่อนไปญี่ปุ่นก่อนบ่
ญี่ปุ่นก่อน
แล้วแล้วไอ้เกาหลีอ่ะ
เกาหลีไป รอบสาม
รอบสามอ่ะจีนก่อนใช่ไหม
จีนก่อน
จีนจีนไปช่วงปีไหน
จีน จีนนี่บ่อย
อ๋อจีนไปมาไปมากับจีน
จีน
แล้วทำไมไม่เอาเมียที่นู่นให้รู้แล้วรู้รอดอ่ะ หืม
<laughs> เอาไปทำไมเมียคนเดียวเลี้ยงไม่ได้แล้ว
<laughs> ครับก็ไปจีนแล้วก็ไปเกาหลี
จีนเกาหลีกลับมาก็ไปเกาหลีไปจีนเลย
สะ อ๋อไปไปมามาอยู่เงี้ย
นี่แหละ
แล้วตอนไปจีนนี่เงินดีไหม
ที่มันเงินมันเขาไม่ประกันราคาให้ประเทศไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ
อ๋อแบบว่าอยู่ในช่วงที่
ถ้าเขาประกันราคาให้เออดีอยู่ก็ว่าสามหมื่นก็สามหมื่นเลยเนาะ
แต่คือไปอยู่ในช่วงเราเงินขึ้นขึ้นลงลงเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
ไปเกาหลีเหลืออยู่
แต่แต่สม
หมื่นเจ็ดโล
บอกถ้าเปรียบ
ก็งั้นมันลงเนาะ
เปรียบเป็นเงินบ้านเรานี่ประมาณเท่าไหร่สมัยสมัยสมัยนี้แพงไหมแต่ก่อนแพงไหมเงิน
ไงมันก็ไล่เลี่ยกันนั่นแหละ
ใช่ไหม บอกแต่มันนานแล้วเนาะมันมันน่าจะ
มันลดแล้ว อ่าแต่ก่อนเงินเงินญี่ปุ่นแพงดี
อ๋อเอ๊ะผมถามหน่อยผมสงสัยนะตอนในช่วงที่ตอนไปญี่ปุ่นเนาะได้เงินเดือนหมื่นกว่าใช่ไหมแต่ถ้าอยู่บ้านเรานี่เลี้ยงช้างเงินเดือนประมาณเท่าไหร่ตอนตอนสมัยนั้นอะเงินเดือนควานช้างทั่วไปอะ
ทั่วไปมันก็เอ๊ะมันมีเงินเดือนอยู่บ่ก็เลี้ยงช้างอยู่บ้านเฉยๆ
ไม่เออตอนนั้นมันไม่มีโครงการเนาะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
แต่ว่าถ้าถ้าไปทำงานตามสวนนะสักสามสามสามพันได้ไหมสามสี่พันประมาณนี้
ช่วงไอ้ช่วงนั้นสวนก็ สวนก็น่ายังจะไม่มีมั้ง
ไม่ค่อยมีสวน
ไม่มีไม่มีเลย
อ๋อแต่ก่อนไม่มีการท่องเที่ยวก็คือช้าง
ไม่มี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 
ช้างไม่นิยมไปอยู่ตามอ่าปางช้างหรือว่า
เลี้ยง ธรรมชาติ
เลี้ยงธรรมชาติ
ไปปล่อยที่น้ำมูลแล้วก็ตอน
อ๋อ
ตอนตอนเย็นก็เอาขึ้นมามัดป่า
ก็คือเอาพูดง่ายๆเถอะถ้าตอนนั้นไปก็คือมีเงินเดือนแต่ถ้าอยู่บ้านก็คือไม่มีเงินเดือนก็เลี้ยงช้างตามธรรมชาติเลี้ยงช้างตาม
ก็ไปขายพระ
อ๋อไปขายพระแล้วแต่ฝีมือ
แล้วแต่ฝีมือตัวนี้แล้วแต่น้ำอดน้ำทนเฮ้ยไปขายผ้าเลย
อ๋อ แล้วไปจีนไปจีนเงินเดือนเท่าไหร่ไปจีน
จริงเขาก็ว่าสามหมื่นแล้ว
สามหมื่น
สามหมื่นมันจะเหลืออะไร
ไม่เหลือ
ไม่มันมันมันลดอย่างนี้มันไม่มีอะไรหรอกอ่าพวกแชมป์ไปนี่ก็ว่าให้สองหมื่นหรือสามหมื่นก็ว่านะ
อืม อืม
โอ้ยถึงพอเยอะ
เนาะสมัยนั้นยัง
สองหมื่นสามหมื่นนะเขาให้คุณแน่แต่ว่าคุณไม่ได้เงินถ่ายรูปนะจะบอกให้
อืม อ๋อมันมี option ก็มีค่าคอมมิชชั่นต่างหากอีกก็คือถ้าถ่ายรูปก็ได้
มันก็ ไล่ไล่เรียกกันเนาะถ่ายรูปก็หกเดือนไม่ได้ถ่ายรูปก็หกเดือนเนาะไล่ไปแบบหกหกคนละครึ่งอ่ะ
อ๋อทำงานหกเดือน
หกเดือนเอ๊ะดอกนั้นก็อยู่ในคุก
<laughs> ทำงานหกเดือนอีกหกเดือนก็
หิมะตกดี
อ๋อหิมะตกก็คือช้างไม่ได้ออกมาโชว์
ไม่
แต่ถ้าเอ่อปกติก็ช้างออกมาโชว์
โชว์แล้วก็ถ่ายรูป
นะครับอันนี้ประสบการณ์ของ
เงินถ่ายรูปแล้วมันมันได้เยอะกว่าเงินเดือน
พี่อ้วนที่ไปต่างประเทศในเอฟ ซี เป็นคนที่ไป
มันตกเดือนละสามสี่พันเลย
ต่างประเทศ บ่อยมากนะครับเป็นควานช้างตัวนะเร็วๆเนอะแล้วไม่อยากไปแล้วเหรอเมืองนอกหรือว่าอิ่มตัวแล้ว
ไปยังไงไม่อยากไปแล้ว